ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
สิบนาทีต่อจากนี้นะคะ เราตั้งใจให้เป็นเวลาที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ เพื่อทุกครอบครัว เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ลดช่องว่างระหว่างคนในครอบครัว เพื่อให้หัวใจเราใกล้กันค่ะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆของพื้นที่เล็กๆค่ะ พื้นที่แห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของเด็กๆในชุมชนคลองเตย ที่นี่ได้ล้อมรั้วแห่งความรัก เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆหลงผิดไปจากสิ่งยั่วยุต่างๆบ้านแห่งนี้มีงานศิลปะที่ช่วยโอบอุ้มเด็กๆไว้ด้วยความอบอุ่นค่ะ
เอาไป
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น พื้นที่สร้างสรรค์
ก็เริ่มจากแรกเลยผมก็เข้ามาทำกิจกรรมกับทางมูลนิธิดวงประทีปผมก็ได้เข้ามาทำตั้งแต่อยู่สมัยอยู่ประถมครับก็ได้มีพี่เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาทำเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิดวงประทีป มาทำเป็นภายใต้ชื่อโครงการศิลปะยามเย็น
มันเป็นการเหมือนแบบว่าเราได้ระบายมาว่าในข้างในเราคิดอะไร แล้วจะทำให้เราโล่งใจว่าเราได้ระ ได้ระบายออกมาจากการวาดค่ะ
เราอาจจะให้น้องวาดรูปตามที่เราบอกคนละรูปหรือว่าอาจจะให้น้องวาดอะไรก็ได้แล้วเราจะไปแนะนำให้คำแนะนำน้องแต่ละคนครับ
เวลาเราลบใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องการเส้นนี้ใช่ป่ะแล้วเราไปลบอย่างเงี้ย มันก็ยังจะเป็นรอยอยู่เห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดเราล่างเบาๆอ่ะ แล้วเราลบใช่ป่ะ มันก็จะสะอาดกว่า
สมัยนี้เด็กก็จะเสี่ยงต่อการ หลงผิดมากกว่าสมัยก่อน ซึ่งกิจกรรมตัวนี้จะช่วยให้น้อง ได้มีอะไรที่ทำยามเย็น ไม่ต้องไปนั่งมั่วสุมตามที่มุมอับหรือมุมแคบในชุมชนนะครับ ก็จะช่วยพัฒนาเด็ก ให้มีความกล้า คิดกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หลังจากที่บางคนไปเรียนแล้ว รู้สึกว่าหงุดหงิดหงุดหงิดก็จะได้ระบายอารมณ์ เป็นการสื่อออกมาทางภาพ
บ้านหนู
บ้านหนูบ้านหนูมีอะไรบ้างคะ
มีไส้กรอก
นะไหนไหนไส้กรอกไหนชี้ดิ อ๋อนี่ไส้กรอกเหรอคะอ๋อ
เด็กที่ดูแลทั้งหมด ก็จะไม่ตายตัวนะครับบางวันก็จะขั้นต่ำๆก็จะประมาณสักสิบกว่าคน อย่างมากๆก็จะตกสามสิบ สามสิบถึงสามสิบกว่าคนนะครับก็มาจากในชุมชนทั่วๆนี่แหละครับ
นี่บ้านในความเป็นจริงเนี่ยมีปล่องควันอย่างนี้ด้วยเหรอ
จินตนาการ
อ๋ออยากมีเหรออยากอยากมีบ้านแบบนี้เหรอ
อย่างน้อยเด็กๆกลุ่มนี้นะคะก็ไม่ต้องโดดเดี่ยวอยู่ตามลำพังนะคะในขณะที่พ่อแม่ออกไปทำงานจนมืดค่ำค่ะเพราะว่าพื้นที่สร้างสรรค์ศิลปะยามเย็นแห่งนี้ก็เป็นอีกเสมือนหนึ่งครอบครัวที่ช่วยเติมเต็มความรักให้กันและกัน
ศิลปะนี่มันดียังไงกับลูกอ่ะ
ดีหลายอย่างเลยค่ะทำให้ใจอ่อนโยนทำให้มีมีสมาธิก็เมื่อก่อนก็ ปึงปังปึงปังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อยากเล่นทะเล
อ๋ออยากเล่นทะเลก็เลยว่าดูนี่ออกมาสีเหลืองนี่มันจะเป็นแสงอุ่นใช่ไหม อ๋อแล้วมีสีเขียวเป็นภูเขา แล้วนี่อ่ะ
น้ำทะเล
อ๋อ
ชอบค่ะจะมาส่งเอง นะคะกลับก็ ก็เวลาเขาโทรไปก็มารับ ค่ะ
กลัวไหมคะว่า น้องเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแล้วเขาอาจจะเห็นของไม่ดีแล้วเขาก็จะแบบหลงผิด
มัน มันอยู่ที่พ่อที่แม่ด้วยมั้งคะก็ครอบครัวเราไม่ปล่อยอ่ะ ถ้าแม่หลงอะไรไปมั่วๆ หลงพ่อหลง เหล้าแม่หลงไอ้นั่นไอ้นี่ไปก็ไปด้วย ถ้าเย็นนี่มันก็จะพอดีนี่บ่เย็นละ
อืม ไปเย็นแล้วแต่ว่ามันยัง
แต่ย่าประคองได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
มันก็สาอยู่เนี่ย นักอยู่เนี่ย
คิดว่าศิลปะเนี่ยมันจะช่วยลูกให้ปลอดภัยไหมคะภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มัน
จ้ะเพราะ
อันตราย
ถ้าเราไม่ได้คลุกคลีอยู่ตรงนั้น เสาก็มาทางนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะเขามาถึงสามโมงแล้วค่ะก็ดีเขามีครูสอน ทำหลายอย่างอะค่ะ
พื้นที่สร้างสรรค์แห่งนี้นะคะไม่ใช่พื้นที่ใหญ่โตแล้วก็ไม่ใช่พื้นที่กว้างขวางค่ะแต่เป็นพื้นที่เล็กๆที่ให้ความอบอุ่นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เข้าอกเข้าใจให้เด็กๆเขาได้ใช้สร้างสรรค์ในงานศิลปะที่นี่นะคะเขาใช้ศิลปะเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจเด็กๆให้มีสิ่งยึดเหนี่ยวในทางสร้างสรรค์ค่ะ
อ๋อก็เป็นเรื่องครอบครัวของผมครับ นี่เป็นพ่อนี่คือแม่ นี่คือพี่สาวคนโตพี่สาวคนรองนี่คือน้อง พี่ชายครับแล้วนี่ก็ผม นี่ก็หลานชายคนโตหลานชายคนรอง ก็จะมีหลานคนเล็กสองคน ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ครับ
คิดว่าเขาน่ะ
มีพรสวรรค์ทางด้านนี้เราก็ภูมิใจเราก็ไปบอกคุยให้เพื่อนฝูงคนฟังว่าลูกลูกนะลูกชายคนเล็กนะเรียนเรียนก็ไม่ได้เรียนทางวาดรูปนะ แต่สามารถวาดรูปได้ที่หนึ่ง
สวยไหมในสายตายายอ่ะ
ก็ใช้ได้
แล้วยายดูเป็นด้วยเหรอ
ใช้ได้ ทุกอย่างต้องดูให้เป็นศิลปะ
นั่นมันเป็น
ถึงจะเป็นศิลปะ
เป็นเพราะว่าเราลูกเราวาดหรือเปล่า
ลูกเราวาด
อ๋อ
ต้นไม้คืออันนี้สวย เพราะเราเป็น
มันให้อารมณ์ยังไงวิจารณ์งานศิลปะหน่อยสิ
คือคือเราดูแล้วมันเป็น เราใช้ บอกว่ามองมองให้มันเป็นต้นไม้คือมันก็เป็นอ่ะแล้วก็ดูพวกนี้มันก็คือวาดเป็นน้ำเป็นอะไรก็ถ้าเราดูให้มันเป็นมันก็เป็น บอกลูกชายไปรับโล่พระราชทานมาจากฟ้าหญิงอุบลรัตน์ ตอนลูกไปเมืองนอกภูมิใจคุยไปทั่ว
อ๋อเราไปเมืองนอกเลยเหรอ
ไปสิบห้าวันในชีวิตไม่คิดว่าจะมีลูกที่จะไปเมืองนอกได้ไปเมืองนอกเพราะเราฐานะยากจน แต่เขาไปด้วยความสามารถ
เขาไปในฐานะอะไรยายรู้ไหม
เด็กดีของประเทศไทย นี่
เหรอเขาเขียนว่ายังไงยาย
อ่านไม่เป็น
ยายอ่านหนังสือออกป่ะ
ไม่ออก
เหรอ
แม่ไม่ได้เรียนอะไรสักตัวก็รู้จากลูกว่าเออนี่โล่
อ่ารับจากใคร
ฟ้าหญิงอุบลรัตน์
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัลยาสิริวัฒนาพันวดีพระราชทานโล่เยาวชนต้นแบบของชุมชนแด่นาย ลูกชื่ออะไร
ขวัญชัย
ขวัญชัยดวงเดือน
ภูมิใจที่เขารักดีเป็นคนดีเขาถึงจะได้อันนี้ขึ้นมา
ลูกได้รับแต่แม่ภูมิใจ
แม่ภูมิใจแม่มาจัดโชว์ให้เองเลยตอนแรกหันหน้าไปทางนู้นลูกสาวลูกสาวบอกแม่หันหน้าหันหน้าไปทางนู้นดีแล้วไม่เอาทางนู้นคนไม่เห็นหันออกมาคนเดินผ่านหน้าบ้านได้เห็น
อ๋อ โอเค
หลังจากที่ผมมาที่นี่ใช่ไหมครับ ก็จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองมากมากขึ้นกว่าเก่า ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจในตัวเรา แล้วเราก็คิดว่าเราต้องทำให้สมกับที่เขาไว้วางใจเรา มันเป็นสิ่งที่เราได้ทำเพื่อสังคม หลังจากที่เราได้รับจาก สังคมมา แล้วเราก็ได้ส่งคืนความรู้สึกที่เราได้มาจากน้องๆ
ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มศิลปะยามเย็นชุมชนคลองเตยนะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอชื่นชมความแข็งแกร่งของเด็กๆทุกคนที่ยึดมั่นในความดีที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะสร้างสรรค์และก็ขยายออกไปเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งค่ะ ชุมชนไหนก็ตามที่มีกิจกรรมสร้างสรรค์ดีๆอยากจะแบ่งปันให้เป็นแรงบันดาลใจก็ส่งกันเข้ามาได้ที่รายการหัวใจใกล้กันอีเมลของเราก็คือ heart at thai บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะโทรศัพท์เข้ามาเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 สาม รายการของเรานะคะยินดีค่ะที่จะเป็นสื่อกลางที่จะเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้าไว้ใกล้กันนะคะเพื่อทุกครอบครัวและทุกชุมชนค่ะสวัสดีค่ะ